แม่นหยังหำ โตหาหยัง
โอ้ นี่นะ นี่นะ
โตหาหยัง โตหาหยัง ฮะ
กะปอม
กะปอม <laughs> โอ้
ลงได้แป๊บ ลง
ไส โตเห็นอยู่หว่างใดเดี๋ยวนี้ ไสเป๊ปซี่
ลงแล้ว
ไส กะปอมก่าหรือกะปอมคอแดง
ก่าเฒ่า
นี่แหละ ก่าเฒ่า โอ้
<laughs>
เด็กน้อย เด็กน้อยหากะปอมเด้อ ไส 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 เบิ่งดู เบิ่งดู พี่แฮวเบิ่งดู
มันบ่เห็น
ยิงแฮวเบิ่งดู โตยิงเนาะ โตต้องยิงไปทางพุ้นเด้อ ทางทุ่งนาพุ้นเด้อ
นี่นะ นี่นะ
ไส
นั่นนะ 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 ต้นไม้นะ
เห็นอยู่บ่เป๊ปซี่ แม่นอยู่บ่ บ่แม่นอันขี้เกียมบ่
เห็นบ่ฮะ
ไส หมู่เขาคือบ่เห็นคือโต ไสเบิ่งดู เอา ออกแม่อ้าย ระวังเด้อฮะ ดีดตา เอา ดีดตาเจ้าของ
โดด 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 โดด
โดดสิได้เดี๋ยวนี้ฮะ ไส โอ้ย ตั๋วหมู่ดอกเป๊ปซี่ดิ ระวังรถเด้อ ระวังรถเด้อ หาตั๋วเขาเด้อ โตเป๊ปซี่ ขึ้นแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอ้า หน้านี้เป็นหน้ากะปอมเด้อ เอา ขึ้นมึงดู ใส่เดี๋ยวนี้ เฮาคือบ่เห็นคือโต ระวังตกเด้อ
ตกมาอึ๊บเลย
เพิ่น ใส่ ใส่ ง่าใด เอา
ง่า หางสั่นเมื่อกี้นี่
จักอยู่หม่องใด
เห็นแล้ว เห็นแล้ว บ่เห็น แต่ว่านี่ค่ะ มันอยู่ในใบไม้
โอ้
อะเด้อ
ยเด็กน้อยนี่ตัวแล้วดิ
เอาไป อยู่ในใบไม้
ไอ้ยิงขึ้นไปได้ลูกเด้อ
ขึ้นมา
โยนขึ้นไปปับเลย
สิยิงทั้งเทิงแล้วบ่บาดนี่
เออ
โอ้ยยิงทางใต้ยังบ่ถึกสิไปยิงทางเทิงยังได้เดี๋ยวนี้
อยู่กับมือมึงอยู่บ่
โอ้ย
หินอยู่ในมือมึงอยู่บ่
เอาไอ้ระวังหลุดเด้อ
บ่ มีแน่นอน
เอาขึ้นไปแล้ว2 บาทเดียว <laughs> เอาหัก
อย่าได้ขึ้นน้ำเด้อ
<laughs>
นั่นเดี๋ยว
อย่าให้เอา ขึ้นไปเอาหินให้เด้
หินไม่กูวะโอ้ย
อ
กูบ่มีหินไม่กี่ข้าลงข้าขึ้น เออ บ่มีหินหรอก
เด็กน้อยหากะปอม <laughs> สิติดถึกบ่แบบสิ
มาเร็ว
เอาพี่สางบาดนี่ ว้ายคือบ่เอาหินขึ้นไปน้ำซะเมื่อกี้นี่
หาทุกคนบอกขึ้นมาโอ้
โอ้
ย
ยจักแหละ
ก็ที่หินอยู่ในมือมึง
ระวังรถเด้อระวังรถเด้อ
โยนขึ้นไปแปะเออ เดี๋ยวนะโยนขึ้นไปแปะเออ
จุกมึงยืนท่าอยู่หันเด้อน่ะ
เอาขึ้นไปอีก หน่วยเติมกระสุนครับอันนี้ หน่วยเติมกระสุน
ไปเติมกระสุน
<laughs> มากระทุนบ่มีลูก โอ้ยทีมงานกันเลย
มา ทีมงานอย่างกันว่ากันเลยบ่มี
ทีมงานมากระทุนเนี่ย ใส่แบบซี่วางไหนซีมือดู ซีมือไปดู ซีมือไปก่อน
มาเด้นะ
ใส่
นะแห้งค่ะ
บ่แม่นขี้เกียจบ่แบบซี่ บ่แม่นกับแก้บ่
มีเลยแป๊บบ่แม่นเลย ฮะ มีเลยบ่
เอาเบิ่งดู ถึกหน้าเจ้าของนะ
โอ้แม่งเขียว
แอลตก
เขียว
โอ้ขึ้นบ่ได้
เขียวหัก
ขึ้นบ่ได้เฮ็ดได
เอาแบบนี้ยิงมึงดูไอ้ออกมา เบิ่งมันจะยิงหน้าเจ้าของแบบนี้ ใส่เบิ่งดู เอา โอ้ยจักแหละ ไอ้ระวังรถเด้อลูก
ถ้าเบิ่งมองนี่
อย่าเอาหินเด็กชาลง
เมื่อกระป๋องบ่เรื่องเลย
ทีมงานเพิ่น ใส่เดี๋ยวนี้เป๊ปซี่เฮาคือบ่เห็น
บ่เห็น
โอ้แม่จ้ะ
โอ้เห็นว่ามันไปถึกรถเขาห่า
เบิ่งหินกูได้พวกบ่มีดิ
เออ โอ้ย